สนับสนุนรายการโดย บริษัทศรีราชาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน
นะคะท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์ค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะให้บริการขนถ่ายสินค้าทางทะเลประเภทเทกองสินค้าทั่วไปและคอนเทนเนอร์ค่ะมีประสบการณ์งานในการทำงานกว่า 25 ปีท่าเรือสามารถรองรับเรือขนาดตั้งแต่ 70,000 ถึง 120,000 เดชเวตตันรองรับเรือสินค้าได้พร้อมๆกันถึง 6 ลำ อีกทั้งยังมีเครื่องมือและระบบปฏิบัติการอย่างทันสมัยทำให้มั่นใจได้นะคะว่าผู้ใช้บริการจะได้รับการบริการอย่างมีมาตรฐานโดยมืออาชีพค่ะเอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดดัชนีก็ยังบวกอยู่ 2.44 จุดค่ะอยู่ที่ 1,616.22 จุดมูลค่าการซื้อขาย 3,135 ล้านบาท 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะอันดับที่ 1 ค่ะเป็น KBank นะคะลงไป 1 บาทอยู่ที่ 140 บาท อันดับที่ 2 IVL ไม่เปลี่ยนแปลง 42 บาท อันดับที่ 3 KCE ค่ะบวกไป 75 สตางค์อยู่ที่ 89 บาท อันดับที่ 4 SCB นะคะลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 124 บาท 50 อันดับที่ 5 บ้านปูไม่เปลี่ยนแปลง 11 บาทค่ะ อันดับที่ 6 ฮาน่านะคะบวกไป 75 สตางค์อยู่ที่ 84 บาท 50อันดับที่ 7 SCGP ค่ะลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 62 บาท 50 อันดับที่ 8 ปตท. ไม่เปลี่ยนแปลง 38 บาท อันดับที่ 9 AOT การท่าอากาศยานวันนี้บวกไป 25 สตางค์นะคะอยู่ที่ 64 บาท 75 สตางค์และอันดับที่ 10 ค่ะ Kerry นะคะ ลงไปบาท 50 นะคะอยู่ที่ 35 บาท 75 สตางค์ค่ะส่วนหุ้นน้องใหม่ JP นะคะตอนนี้ขยับเพิ่มขึ้นอีก 30 สตางค์ค่ะ2บาท 30 นะคะอยู่ที่9บาท 30 สตางค์ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ ก็เป็นการซื้อขายเข้ามาวันแรกที่สงบเรียบร้อยดี ไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะไม่ได้สร้างความตื่นเต้นหวือหวาเกินกับความสิ่งที่ควรจะเป็นนะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะไม่มีเจ้ามือไม่มีขาใหญ่เข้ามาอยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวนะครับ ก็ดีครับถ้ามาลักษณะแบบนี้ มันก็ลดความเสี่ยงสำหรับนักเก็งกำไรนะคนจองแบบแม่ทำไมไม่ 200% นะที่ได้โควต้าจองนะไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นมันเป็นสถานการณ์ชั่วคราวและมันไม่ปกติตามกลไกตลาดตามปัจจัยพื้นฐานนะเอาละฮะมาดูเรื่องหุ้นร้อน ก็ปีนี้เป็นอีกปีนึงนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย มีหุ้นที่มีพฤติกรรมการซื้อขายไม่ปกติมากมาย คือ หลายบริษัทนะครับ ผลประกอบการขาดทุนแต่ราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางปัจจัยพื้นฐานแต่อย่างใด ตลาดทรัพย์ถามมาทีไรก็ไม่มีพัฒนาการใดๆที่มีผลกระทบต่อราคาหุ้น บางบริษัทนะฮะผลประกอบการแม้มีกำไร แต่กำไรชะลอตัวและเล็กน้อยนะครับกำไรนิดหน่อย ไม่ได้เติบโตแต่ราคาพุ่งทะยานขึ้นมา แม้ว่าจะถูกตลาดทรัพย์นะใช้มาตรการกำกับการซื้อขายหลายครั้ง เนี่ยบางตัวต้อง10 ครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่อยู่เอาไม่อยู่ก็ลากกันมาแบบเย้ยฟ้าท้าดินเนี่ยไม่หวั่นเกรงกฎหมายไม่กลัวการตรวจสอบ ไม่กลัวการถูกลงโทษ งั้นลากกันแบบเย้ยฟ้าท้าดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางตัวเนี่ยจาก2 สตางค์นะครับเมื่อต้นปี ตอนนี้ขึ้นมาลากขึ้นมา60 กว่าสตางค์ขึ้นมา 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่า PE นุ่นพุ่งทะยานโอ้โหบางตัวก็ไม่มีค่า PE นะครับ เกิน500 เท่านี่เยอะแยะไปหมด เล่นอะไรกัน
อืม
จะซื้ออนาคตมีอนาคตอะไรที่ให้ซื้อมากมาย ฝันหวานหรือเปล่าเพ้อฝันหรือเปล่า ว่า บริษัทจะกำไรก้าวกระโดดแต่เบื้องหน้าเบื้องหลังจริงๆนะครับ
ค่ะ
มันน่าจะมีกลุ่มคน ที่เข้าไป ลากราคาหุ้น บางทีลากแล้วนะครับ เข้าใจว่าบางตัวเนี่ยลากขึ้นไปแล้ว นักลงทุนรายย่อยไม่ตามแห่ ขาใหญ่หรือเจ้ามือเนี่ยติดหุ้นซะเอง ก็เลยจำเป็นต้องพยุงราคาไว้ไม่ลงนะครับ แม้ผลประกอบการออกมาแต่ละไตรมาสก็ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้เติบโตเข้ากระโดด แต่ราคาหุ้นที่ถูกลากขึ้นไปพีกว่า500 เท่าไม่ลงเพราะว่ารอแมงเม่าเนี่ยเข้าไปเป็นเหยื่อจะได้ขายหุ้นทิ้งแต่ถ้าปล่อยให้ราคาลงมาเนี่ยรายใหญ่เจ็บตัวไง ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่หลายตัวนะครับ คือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ใช้มาตรการที่มีอยู่นะคือมาตรการกำกับการซื้อขาย3ระดับ1ห้ามซื้อขายด้วยเงินสด ต้องซื้อขายด้วยเงินสดนะฮะ cash balance 2คือห้าม นำหลักทรัพย์เป็นหลักประกันในการคำนวณวงเงินซื้อขาย ก็หมายความว่าจะไปใช้เป็นวางประกันเป็นหลักประกันมาจิ้นเนี่ยไม่ได้ แล้วก็ ขั้นสุดท้ายระดับที่ 3ห้าม
ค่ะ
net settlement ห้ามหักกลบค่าชำระ ราคาซื้อขายหุ้นภายในวันเดียวกันในตัวเดียวกัน และสุดท้ายนะครับหลังจากมาตรการนี้ไม่ได้ผลก็ตลาดทรัพย์จะออกมาเตือนเลยนะครับให้นักลงทุนระมัดระวัง ในการซื้อขาย และก็ขอความร่วมมือโบรกเกอร์ ให้สอดส่องดูแลคำสั่งซื้อขายของลูกค้าแต่ไม่ได้ผลนะครับตอนนี้ก็เลยปรับปรุงมาตรการใหม่เข้มข้นขึ้น โดยจะควบนะฮะมาตรการระดับที่1ระดับที่2ด้วยกันก็คือว่าต้องซื้อขายด้วยเงินสด แล้วก็ ห้าม คำนวณวงเงินซื้อขายหลักทรัพย์
ใช่ค่ะ
อันดับที่2ก็คือห้าม net settlement อันดับที่3พักการซื้อขาย1วันและปลดแล้วนะฮะ ปลดให้ซื้อขายปกติแล้ว ก็ยังใช้มาตรการคงมาตรการ3ระดับอยู่เหมือนเดิม นะจนกว่าการซื้อขายจะกลับสู่ภาวะปกติ มีคำถามว่าการเพิ่มความเข้มข้น โดยพักการซื้อขาย1วัน ในมาตรการระดับ3เนี่ย จะได้ผลไหมเอาอยู่ไหม ต้องเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยตลาดทรัพย์เคยใช้มาตรการ กำกับการซื้อขาย โดยใช้เครื่องหมาย SP พักการซื้อขายหุ้นที่ร้อนแรง มีมูลค่าและราคาซื้อขายที่ผิดไปจากสภาพการซื้อขายปกติ คือผิดปกตินะครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้น SP พักการซื้อขายเลย รอบริษัทชี้แจง3 วันบ้าง7 วันบ้างว่ากันไป แต่คำว่า SP ถูกแปลความหมายไปนะครับ Suspend เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ Super Price สุดยอดราคา คือเวลาเปิดมาซื้อขายปุ๊บรายใหญ่ลากเลยลากต่อเลย ปลด SP พักไป7 วันนะฮะไม่มีการซื้อขายเปิดมาก็ลากต่อเลย มันเยอะๆหยันน่ะ มาตรการ SP พักการซื้อขายก็เลยยกเลิกไป ไปใช้มาตรการอื่นทีแทนฮะเครื่องหมายฮอลอะไรก็ว่ากันไปจนมาถึงมาตรการกำกับการซื้อขายจนปัจจุบันนี้ ดังนั้นเนี่ยการพักการซื้อขาย1 วันเหมือนเป็นการย้อนอดีตนะฮะ ที่ไม่ได้ผล คือมาตรการในอดีตที่เคยใช้แล้วไม่ได้ผลเอากลับมาใช้และพักการซื้อขายแค่1 วัน ก็คิดว่าเอาไม่อยู่หรอกครับ ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์กำลังเปิด Public Hearing เปิดให้สาธารณชนแสดงความคิดเห็นในการปรับปรุงมาตรการกำกับการซื้อขาย นะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะประกาศใช้นะครับ แต่ดูแล้วเป็นมาตรการที่ยัง เบาไปครับ
ค่ะ
ไม่เฉียบขาดเพียงพอที่จะทำให้กลุ่มคนไม่ว่าจะขายใหญ่หรือเจ้ามือเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังราคาหุ้นเหล่านี้ เกิดความเกรงกลัวและหยุดพฤติกรรมลงได้ วิธีที่จะทำให้หยุดพฤติกรรมลงได้นะครับ ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบครับ คนที่อยู่เบื้องหลัง การลากราคาหุ้น ขึ้นไปอย่างร้อนแรง และไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนแล้วครับ ก็อยู่ในกลุ่มคนที่นักลงทุนที่เข้าไปซื้อขายหุ้นที่ร้อนแรงเหล่านั้นนะครับ ตลาดทรัพย์ต้องคัดแยกให้ได้ ว่ากลุ่มคนไหนที่มีพฤติกรรม เข้าข่ายการกระทำผิด คือมีข้อมูลอยู่แล้วการซื้อขายหุ้นแต่ละตัว แล้วก็ขอความมือให้ขอให้โบรกเกอร์ส่งรายชื่อลูกค้า ที่ซื้อขายหุ้นแต่ละตัวได้อยู่แล้ว แล้วขอมาตลอดนะครับแต่สิ่งที่ น่าสงสัยคือว่าทำไมตลาดทรัพย์ตรวจสอบไม่พบหรือครับ ว่าใคร อยู่เบื้องหลัง ความร้อนแรงของหุ้น หลายๆสิบตัวนี้ ก็คงมีหลายกลุ่มแล้วครับ แต่ไม่ตรวจสอบพบเลยสักกลุ่มเลย คือถ้าลงไปลึกรายละเอียด ในการตรวจสอบ คนที่อยู่เบื้องหลังการสร้างราคาหุ้นไม่ได้ มาตรการอะไรก็กำราบหุ้นปั่นไม่ได้แล้วครับ ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจตลาดทรัพย์ในเจตนารมณ์ที่ดี พยายามที่จะกำกับการซื้อขายให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพื่อปกป้อง นักลงทุนทั่วไป แต่ว่า มาตรการที่ว่าเข้มข้นแล้วนะ มันยังแผ่วเบา ไม่เด็ดขาดเพียงพอที่จะสยบหุ้นปั่นได้ครับ นะ ก็เดี๋ยวเรารอดูนะครับเดี๋ยวก็จะประกาศใช้กันแล้วฮะ
ค่ะ
ก็ใครที่อยากแสดงความคิดเห็น
ก็
Public Hearing นะครับตอนนี้แสดงความคิดเห็นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าควรจะมีมาตรการอะไรยังไงปรับปรุงยังไง
ค่ะก็1-12 พฤศจิกายน
ผมก็ แสดงความ ผมก็แสดงความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็ขอผ่านคอลัมน์ไปแล้วกัน ผ่านรายการไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าก็ตลาดหลักทรัพย์ก็จะใช้ในรอบของวันที่1มกราคม 2565 นี้นะคะหลังจากที่ hearing เสร็จ
เดือนปีหน้าเลย
นะคะเราก็จะได้บทสรุปของการที่จะมีมาตรการออกมาดูแลเรื่องของหุ้นร้อนๆนะคะไม่สร้างความผันผวนให้กับสำหรับนักลงทุนแล้วก็รวมถึงตลาดด้วยนะคะเอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดกลับไปยืนในแดนลบแล้วนะคะลงไป 0.02 จุดค่ะอยู่ที่ระดับ 1,613.76 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 7,651 ล้านบาทค่ะ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 KCE นะคะหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เดินหน้าต่อ2.25 บาทค่ะอยู่ที่90 บาท 50 สตางค์ อันดับที่2 HANA นะคะบวกไปบาท50อยู่ที่85 บาท 25 สตางค์อันดับที่3 IVL ค่ะลงไป25 สตางค์อยู่ที่41 บาท 75 สตางค์อันดับที่4ปูนซีเมนต์ไทยค่ะลงไป1บาทอยู่ที่393 บาทอันดับที่5 AOT การท่าอากาศยานนะคะอยู่ที่64 บาท 50และอันดับที่6ค่ะเดลต้านะคะเราไม่เห็นมาเป็นช่วงสัปดาห์วันนี้กลับมาแล้วนะคะเดลต้าบวกไป10 บาทค่ะอยู่ที่420 บาท อันดับที่7 KBank ค่ะลงไป1บาทอยู่ที่140 บาทอันดับที่8 Kerry นะคะลงไป2 บาท 25อยู่ที่35 บาทอันดับที่9 BH นะคะบวกขึ้นมา3บาทอยู่ที่151 บาทและอันดับที่10 SCB ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ125 บาทค่ะ
ครับสันนิษฐานนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต่างชาติคงยังขายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆในหุ้นกลุ่มพลังงานนี่ควรจะขยับขึ้นมาตามราคาน้ำมันครับที่ขึ้นมาต่อเนื่องแต่ไม่ขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามันขาดแรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันโดยเฉพาะต่างชาตินะ
ใช่ค่ะก็แสดงว่าต่างชาติเองก็อาจจะรอดูสถานการณ์บ้านเราหลังเปิดประเทศ
ครับ ฮะยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับตลาดยังไม่นิ่งนะฮะ ยังมีลักษณะแนวโน้มซึมลงแต่ลงแรงๆช้อนครับ
ค่ะ สำหรับนักลงทุนนะคะ แล้วก็รอติดตามด้วยนะคะ ในคืนนี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะทราบผลการประชุมกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ทราบกันว่าในเรื่องของ QE นั้นจะมีการส่งสัญญาณแล้วก็ปรับลดในการประชุมครั้งนี้เลยหรือไม่นะคะ เพราะเริ่มมีการคาดการณ์แล้วนะคะ เพราะว่าทางเฟดเองก็ส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลด QE เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยไปจับตามองกันที่การประชุมในรอบนี้ค่ะ ก็จะมีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกและรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการคุยคุยหุ้นนะคะ เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ